Yeah ใส่มีระ น้อย
What you want I motorbike go shop?
สวัสดีครับ
I don't know.
ที่มาวานอนนี่เขามอง
Huh?
ลงรักครอบครัวนางบีทุกคนเลย ขอบคุณครับ นี่กวนอันนี้กูบ้าอาจารย์ตำรวจทหาร
ข้าวน้อย
โรงเรียนหยุด3 วันกลับบ้านหรือเปล่าคะอ๋อของหลวงพ่อเขา
Backward.
ของหลวงพ่อเขาหยุด1 อาทิตย์ครับ โรงเรียนเขา
God, Uncle. Uncle.
นมโดวานาจารย์แก้วนะกำลังยิงแตะโด
Uncle. Mum.
What?
Mum.
Mom?
Yes.
ขนมอ่ะ
Mom go Surin?
No.
Really?
Where Mum?
Yes, in Surin.
No.
<laughs> กระดัง
Where Mum?
มัมโค
เฮ้ย
Huh?
แฟชั่น
Doctor?
Yes ไปหาด็อกเตอร์ <laughs> เนี่ย กดแบบ ครู <laughs> ตา แต่เราแตกหลังๆว่าจังไรช่างอมองนี่ <laughs> กลับสุรินทร์วันไหนกลับวันจันทร์ครับ พรุ่งนี้กลับสุรินทร์แล้วค่ะนาแก้วโบวันที่12เนี่ยเป็นวันเกิดหลวงพ่อนะครับผมอยากจัดวันเกิดหลวงพ่อให้ก่อน
เฮ้ยปะกีมันรถได้
ครับผม เย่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 ไอ้แก้วสุดหล่อเหรอวะ โอ้ยังก็บริยินอยากได้อะไรนะ
พืชแล้ว
เพื่อนเนาะ พี่ใหญ่เจ้า พี่ใหญ่เจ้าไม่ไหว
หลวงพ่อ
หลวงพ่อมานี่ เจนสัน มานี่ เวพิธี
I don't know. Inside?
อย่าว่าเด้อคอยฟังออกขออีหลีบ่
Uncle.
ปาดรอป่านคนอ้าวครับผม
You skibidi.
Yes.
You skibidi.
Yes. มานี่มานี่มาเซฮายก่อนเร็วๆ
Wait. Wait, wait, wait.
1 2 3
One.
<laughs> สวัสดีครับก่อนลูกสวัสดี
There you go.
สวัสดีครับนะครับผมพรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมลูก Tomorrow you go school บอ
No.
Yes.
Yes.
เนี่ย
No.
What wrong?
Tomorrow Saturday.
บอเป็น Saturday Monday tomorrow.
Yes.
No.
Monday.
Yes.
Ew. Ah.
ปิดแล้วใช่ไหมโรงเรียน
Hey.
หืม
โรงเรียนปิดแล้วใช่ไหมวันนี้
Ah.
ปิดแล้ว
ปิดแล้วครับ
เขาหยุดแล้ว เราอุเทละมอไซค์กว่าสเรน แปลว่าออกไฟเนี่ยทุกคน รถเครื่องที่อยู่สุรินทร์นะ คัน PCX คอยเอาไปก็คือล้อสิหลุดสายพานคือสิขาด
ไลฟ์ช่องไหนเนี่ย
ช่องนี้ไม่เห็นวะ
ไปไลฟ์ช่องเขาทำไมเดี๋ยวเขากลับมาบ่นอีก
ก็อยากลือโทรศัพท์เลย
จะแอบขายของเขาอีกสินั่น
เอออยู่เฉยๆอยู่เฉยๆหลวงพ่อ